ChampionOK ขอบคุณสำหรับการเดินทางร่วมกันมาจนถึง หนึ่งแสน sub ยังคงทำคลิปมอบความสุขกันต่อไปเรื่อยๆ และเป้าหมายใหม่ของเราคือ สองแสน sub ล่าสุดช่องของเราเนี่ยก็ได้เปิดระบบสมาชิกแล้วนะครับ หรือจะกด Super Thanks ก็สะดวกดีนะฮะ คิว อาร์ Code ก็มีพร้อมนะครับ ทุกคนสามารถร่วมสนับสนุนกันได้นะฮะ และอีกหนึ่งข่าวดีสำหรับทุกๆคนก็คือ ช่องของเราได้เพิ่มกำลังการอัพคลิปขึ้นเป็น สอง คลิปต่อ หนึ่ง สัปดาห์ คลิปจะลงทุกวันพฤหัสและวันอาทิตย์ครับ ตอนนี้เราไปเริ่มคลิปกันเลยดีกว่าครับณโบสถ์แห่งหนึ่งคนร้ายมานั่งทำมือเหมือนพิมพ์อะไรบางอย่างอีกแล้วล่ะครับ แล้วก็พูดประโยคเดิมๆซ้ำๆ จากนั้นมันก็ลงมือฆ่าบาทหลวงจนตายไป ทีม เอ็น ซี ไอ และทีมสืบสวนมายังโบสถ์ที่เกิดเหตุ และนี่ถือเป็นการฆ่าในที่โจ่งแจ้งครั้งแรกของคนร้ายครับ คนร้ายอุกอาจมากขึ้นทุกครั้งหลังลงมือฆ่าในแต่ละครั้ง มีความรอบคอบมากขึ้นกว่าเดิมนะครับ แล้วก็เหมือนไม่มีความกดดันอะไรทั้งสิ้น หญิงสาวในโบสถ์ที่บังเอิญเจอคนร้ายได้มาให้เบาะแสกับทีม เอ็น ซี ไอ ว่าเธอพบเห็นคนร้ายแน่ๆครับ เนื่องจากคนนี้มีท่าทางผิดปกติเวลาเจอเธอนะครับ แล้วก็เหมือนปกปิดอะไรบางอย่าง หญิงสาวได้ขอพูดคุยด้วยกับคนร้าย แต่คนร้ายเนี่ยไม่คุยด้วย เธอเล่าเรื่องการขยับนิ้วมือของคนร้ายอีกด้วยครับ และบ่นพึมพำของคนร้ายให้แก่ทีม เอ็น ซี ไอ ฟัง คนร้ายไม่ได้ฆ่าคนแบบสุ่มครับ หญิงสาวในโบสถ์เนี่ยจึงได้รอดมาได้นะฮะ คนร้ายได้ระบุเป้าหมายเอาไว้แล้วครับ ตั้งแต่ต้นว่าจะฆ่าใครนะ นาน่าเล่าประวัติเหยื่อคนล่าสุดให้กับทีมฟังแล้ว บาทหลวงคนนี้เนี่ยเคยก่อคดีลวนลามเด็กนะครับ ทว่าก็พ้นผิดจากคำสั่งศาล พระเอกได้ขอให้นาน่าตรวจข้อมูลของเหยื่อรายอื่นนอกจากบาทหลวงด้วย นาน่าไม่ต้องให้รอนานฮะ คนขับแท็กซี่เนี่ยเคยใช้ความรุนแรงจากคดีมานะครับ แล้วก็ไม่เพียงเท่านั้นนะครับ ยังมีคดีเมาแล้วขับ แต่ก็รอดมาได้ด้วยนะฮะ ก็คือรวบเป็นสองคดีเลยล่ะ ส่วนเหยื่อผู้หญิงเนี่ยเคยก่อคดีทำร้ายเด็กนะครับ รวมทั้งยังมีการเสพยาจนถูกจับได้นะฮะแต่ก็รอดจากคำสั่งตัดสินของศาลเช่นกันนะฮะ ทีม เอ็น ซี ไอ วิเคราะห์พฤติกรรมเพิ่มเติมว่าคนร้ายเป็นคนศรัทธาในบางสิ่งอยู่ คนร้ายปิดตาเหยื่อราวกับว่าเทพีแห่งความยุติธรรมนะครับ และสาเหตุที่เทพีถูกปิดตาเอาไว้ หมายถึงกฎหมายต่างๆเท่าเทียมกัน การที่คนร้ายทำเช่นนั้นเพื่อกระตุ้นศรัทธาของตนเองฮะ คนใกล้ชิดของคนร้ายอาจจะเป็นเหยื่อของอาชญากรรมอุกอาจนะฮะและที่สำคัญมีความเป็นไปได้ว่าคนร้ายเนี่ยฉลาดมีไหวพริบเช่นนี้จะต้องเป็นคนเรียนเก่งครับ แล้วก็จบสูง โอกาสทำงานอยู่ในสำนักงานตุลาการ หรือว่าสำนักงานกฎหมายอะไรเงี้ย มีโอกาสเป็นไปได้ครับ คนร้ายจะต้องการสื่อด้วยครับว่าตัวเองเนี่ยเชื่อในเทพีแห่งยุติธรรมอย่างสุดหัวใจนะครับ แม้คนร้ายเนี่ยจะทำงานในศาลแต่ก็เป็นคนที่ไม่โดดเด่นนะฮะ หน้าตาคนร้ายเนี่ยไม่สะดุดตาเป็นเกราะชั้นยอดเลยละครับในการปกป้องเขา สิ่งสำคัญที่ เอ็น ซี ไอ ต้องการตอนนี้ก็คือต้องรัดกุมไม่ให้สื่อรู้เกี่ยวกับคดีทั้งหมดนะครับ ถ้าหากสื่อรู้เนี่ยจะไปกระตุ้นคนร้ายให้เกิดความมั่นใจมากขึ้นว่าตัวเองเนี่ยเป็นศาลเตี้ยและมีความยุติธรรมครับ ต่อมามีการพบเหยื่อรายที่ห้า แน่นอนว่าเหยื่อรายที่ห้านี้เคยทำความผิดมาเช่นกันและรอดจากคำตัดสินของศาลนะฮะ เหยื่อรายที่ห้าเนี่ยมีพยานผู้หญิงอีกคนหนึ่งนะครับ ชื่อว่าฮันโซรา เธอให้ความเท็จจนเหยื่อรายที่ห้าเนี่ยก็รอดคดีมาได้ระหว่างที่คุยกันเรื่องเหยื่อรายที่ห้านะฮะ ข่าวเกี่ยวกับคดีก็ถูกรายงานขึ้นโดยสำนักข่าวแล้วล่ะ และนั่นก็คือสิ่งที่ทีม เอ็น ซี ไอ ย้ำนักย้ำหนาว่าห้ามให้ข่าวออกนะครับ เพราะว่าจะเกิดความมั่นใจในตัวของคนที่ฆ่า รวมถึง เอ็น ซี ไอ ก็เข้าใจด้วยแหละครับว่าจะต้องมีศัตรูเพิ่มมากขึ้น นั่นก็คือเหล่าประชาชนที่ชอบศาลเตี้ยนั่นเองนะครับ เมื่อตรวจโซเชียลก็พบว่าการใช้ถ้อยคำของสื่อค่อนข้างรู้ชัดรู้จริงครับ ราวกับว่ามีแหล่งข่าวที่สำคัญ แหล่งข่าวข้างต้นนั้นจะต้องมีบันทึกเกี่ยวกับศาลต่างๆเป็นแน่ครับ ทีม เอ็น ซี ไอ จึงเริ่มหาต้นตอของแหล่งข่าวแล้วล่ะครับ ชายคนหนึ่งได้สะกดรอยตามโซรามานะครับ พระเอกและนางเอกมาเจอเข้าพอดีจึงช่วยโซราเอาไว้ได้ ทว่าก็มีชายสวมฮู้ดดำอีกคนที่ไม่ถูกจับ ชายที่ถูกจับมีชื่อว่ากงฮยองยู ฮยองยูอายุ สามสิบสี่ ปีทำงานที่ธนาคาร และเคยถูกปล้นเมื่อปีที่แล้วด้วย ฮยองยูเนี่ยก็ยอมรับสารภาพผิดกับคดีที่เกิดขึ้นทั้งหมดนะครับ ว่าเขาเป็นคนก่อเองไอ้ฆาตกรรมที่ผ่านมาเนี่ย แต่ทีม เอ็น ซี ไอ เนี่ยก็จับไต๋ได้ว่ายองยูเนี่ยเป็นคนร้ายตัวปลอมนะครับ ที่ชอบการฆ่าของคนร้ายตัวจริงเลยพยายามออกรับตัวแทนและเป็นฮีโร่นะฮะ หัวหน้าคังได้รับข้อมูลเกี่ยวกับแหล่งข่าวที่นำเสนอข่าวแล้วล่ะ จึงสั่งให้ทีมเดินทางไปหานักข่าวฮันทันทีฮะ ด้านพระเอกให้นานะสืบว่าเหยื่อทั้งหมดเนี่ยขึ้นศาลที่ไหนครับ นั่นก็คือศาลของโซลในเขตตะวันออก พระเอกจึงได้เดินทางไปที่นั่นทันทีเช่นกันดอกเตอร์ฮันและมินยองพบกับนักข่าวฮันแล้วล่ะ และถามว่าเอาข้อมูลรายงานที่รวดเร็วขนาดนี้มาจากไหน เขาขอพบกับหัวหน้าคังแทนนะครับ พามบอกว่าถ้าเป็นนักข่าวตัวจริงเนี่ยก็ต้องรู้เรื่องก่อนที่ทีมอาชญากรรมเนี่ยจะรู้เรื่องถูกต้องไหมครับ มินยองและดอกเตอร์ฮันนี่อึ้งเลยล่ะครับ เพราะจากคำพูดของนักข่าวเนี่ยก็คือด่าเขานั่นแหละครับ พระเอกและนางเอกมาที่สำนักงานกรุงโซลตะวันออก มีการวิเคราะห์พฤติกรรมคนร้ายคือเป็นคนเงียบๆ ไม่สุงสิงกับใครและทำงานของตัวเองอย่างเดียว อีกทั้งยังรู้รายละเอียดของคดีเป็นอย่างดี คนร้ายเนี่ยจะรู้ข้อมูลของอาชญากรเสมอนะฮะ คนร้ายรู้สึกโกรธแค้นคนระหว่างที่กำลังทำงานในศาลอยู่ ขณะนางเอกอธิบายถึงพฤติกรรมคนร้ายให้คนในศาลฟังเนี่ย ก็มีชายคนนึงนะครับ คอยมองนางเอกและพระเอกไม่อยู่สายตา และนั่นก็คือคนร้ายนะครับ เขาชื่ออะไรเดี๋ยวเรารู้กันในอีกไม่นานครับนักข่าวฮันให้ข้อมูลเกี่ยวกับเหยื่อทุกคนว่าเหยื่อทุกคนที่อยู่ในรูปเนี่ยกระทำความผิดจริงนะครับ และนั่นจึงทำให้เขานำเสนอสื่อเข้าข้างคนร้าย และมองในมุมของคนร้ายมาตลอด หัวหน้าคังรู้และเข้าใจทั้งหมดว่านักข่าวฮันเข้าใจคนร้ายดีที่สุดก็ไม่ต่างอะไรกับการลงมือด้วยตัวเอง หัวหน้าคังจึงพูดในเชิงว่า นักข่าวฮันเนี่ยเข้าใจคนร้ายและช่วยสนับสนุนคนร้ายไม่ต่างอะไรกับการลงมือฆ่าด้วยตัวเองนะครับนักข่าวฮันหัวร้อนแล้วครับที่หัวหน้าคังมาด่าเขาหัวหน้าคังก็บอกว่าถ้าไม่อยากให้หัวหน้าคังคิดแบบนั้นเนี่ยก็บอกความจริงขอให้นักข่าวฮันเนี่ยมาร่วมมือในการสืบสวนนี้ด้วยนะครับนางเอกและพระเอกมาดูบันทึกการพิจารณาคดีของเหยื่อรายหนึ่งทว่าเนื้อความบางส่วนเนี่ยกลับหายไปนะฮะนางเอกและพระเอกได้มาถามคนที่เก็บข้อมูลแล้วล่ะเขาเล่าว่านักถอดบทความในศาลเนี่ยยังถอดความไม่หมดนะฮะและใช่แล้วล่ะฮะคนร้ายเนี่ยเป็นนักถอดความในศาลฮะโดยนักถอดความข้างต้นนี้ตอนแรกอยู่ในห้องที่นางเอกและพระเอกเพิ่งออกมาก็คือไอ้คนนั้นแหละครับ นางเอกและพระเอกเนี่ยนึกออกแล้วล่ะจึงรีบพากันไปหาไอ้นักถอดความในศาลคนนี้ทันทีโดยเขามีชื่อว่าจองโดอิล ฝั่งหัวหน้าคังก็สืบจนรู้ว่าคือโดอิลเช่นกันนะครับจากการให้ความร่วมมือถึงแหล่งข่าวที่ปกปิดของนักข่าวฮันนางเอกและพระเอกกลับมากันที่ศาลที่เขาเจอโดอิลเมื่อก่อนหน้านะฮะทว่าโดอิลเนี่ยก็ออกไปก่อนหน้าพระเอกเพียงนิดเดียวเท่านั้นนานะได้ส่งที่อยู่ของโดอิลให้กับทีมสืบสวนแล้วล่ะฮะส่วนมือถือเนี่ยก็ติดตามไม่ได้นะครับเพราะว่าถูกผิดไป ฝั่งโดอิลเนี่ยได้กลับมาที่บ้านพร้อมทั้งหยิบรูปของเหยื่อรายที่หกที่มันจะลงมือหัวหน้าคังวิเคราะห์ว่าโดอิลจะทำหน้าที่ของตัวเองจนจบไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ทีม เอ ซี ไอ มาบ้านโดอิลแต่ไม่พบโดอิลนะฮะจากนั้นก็เริ่มวิเคราะห์เพิ่มถึงโดอิลว่าโดอิลมีอาการย้ำคิดย้ำทำและจากการฟังเรื่องราวในศาลเนี่ยเกี่ยวกับคดีถูกตัดสินไม่เป็นธรรมมาเยอะนั่นจึงเป็นสาเหตุให้โดอิลเนี่ยก่อคดีต่างๆขึ้นมานาน่าเล่าประวัติของโดอิลว่าโดอิลเคยอยู่ในเหตุการณ์ที่ถูกฆ่ายกครัวนะฮะทว่าเขาเป็นคนเดียวที่รอดหัวหน้าคังพบเบาะแสเพิ่มเติมในบ้านโดอิลเป็นไม้กางเขนที่หักอีกทั้งก็มีการพบอาวุธอีกมากมายอีกด้วย มีการพบเอกสารที่โดอิลอ่ะถอดความเก็บไว้มีการคัดกรองจนเหลือเพียงไม่กี่คนที่ถูกตัดสินว่าไม่ผิดนะครับหมายถึงว่าคนที่อยู่บนศาลเนี่ยแล้วก็ถูกตัดสินว่าไม่ผิดนั่นแหละฮะเจอเอกสารบทความที่น่าสงสัยแล้วล่ะโดยมีการทำสัญลักษณ์เอาไว้นะครับเลยทำให้จำได้ง่ายเมื่อตรวจไปเนี่ยก็เจอคดีหนึ่งที่มีการฆ่ายกครัวโดยชายคนหนึ่งซึ่งเหมือนเหตุการณ์ที่โดอิลเนี่ยเคยเจอในวัยเด็กครับ เขามีชื่อว่าฮวังอินชอน ลงมือฆ่ายกครัวครอบครัวตนเองโดยมีข้ออ้างว่าป่วยทางจิตนะฮะจึงได้รอดคดีมาได้ครับหลังจากรู้ประวัติ อินชอนจากนานะก็พบเบาะแสเป็นรูปของอินชอนและนั่นหมายความว่าชัวร์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับว่าอินชอนคือเหยื่อรายถัดไปที่โดอิลเนี่ยจะลงมือครับหัวหน้าคังโทรหาภรรยาของอินชอนและให้ตามหาตัวอินชอนโดยด่วนฮะเพราะตอนนี้อินชอนกำลังถูกปองร้ายหลังจากวางสายไม่นานอินชอนก็โทรหาภรรยาของเขาครับและไม่ทันระวังตัวครับจึงถูกโดอิลเนี่ยเล่นงานเข้าทีม เอ ซี ไอ ก็สืบรู้จนได้ว่าบ้านอินชอนอยู่ที่ไหนนะครับจึงเดินทางมาเช่นกันโดอิลเอาอาวุธจ่อที่อินชอนทีม เอ ซี ไอ พยายามเกลี้ยกล่อมโดอิลฮะโดอิลด่าพวกตำรวจที่ไม่สามารถช่วยเหลือเขาไว้ได้ในตอนเด็กโดอิลบอกว่าทางเดียวเท่านั้นที่จะจัดการคนพวกนี้ได้นั่นก็คือคำพิพากษาของเขาด้วยความตายนี้ โดอิลกำลังจะฆ่าอินชอนทว่าตำรวจเนี่ยก็ลงมือวิสามัญฆาตกรรมจองโดอิลจนตายไป อินชอนยิ้มน่าระรื่นครับที่มันรอดมาได้ แต่ทว่าสุดท้ายแล้ว คนเลวยังไงก็ต้องโดนฆ่าครับ มีใครที่ไหนไม่รู้เนี่ยวิ่งมาแทงเขาครับพางบอกว่านี่คือคำพิพากษาที่ฉันให้กับแก นั่นหมายความว่ามีคนที่คิดแบบโดอิลเนี่ย อิลอีกหลายคนเลยนะครับ คนที่แทงก็เป็นหนึ่งในนั้นนั่นแหละ สุดท้ายแล้วอินชอนและโดอิลเนี่ยก็ตายไปนะฮะ นักข่าวมาสัมภาษณ์ถึงกระแสสังคมศาลเตี้ยนะฮะ และเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับประชาชน ประชาชนต่างให้ความเห็นว่าคนที่โดอิลลงมือฆ่าทุกคนล้วนเป็นคนที่ทำผิดกฎหมาย แล้วกฎหมายเนี่ยไม่สามารถจัดการได้ สรุปก็คือมีแต่คนยกย่องโดอิลนะฮะ แม้โดอิลเนี่ยจะถูกวิสามัญฆาตกรรมครับ และนี่ก็คือเรื่องราวของข้าราชการศาลเตี้ย ผู้ผดุงความยุติธรรมด้วยการฆ่าคนเลวครับ เวลาต่อมาชายคนหนึ่งเดินผ่านดงคนไร้บ้าน คนไร้บ้านคนหนึ่งได้ทักทาย ชายสวมชุดสูทแล้วล่ะฮะ ราวกับว่ารู้จักเลยนะครับ ถ้าว่าดูอีกทีคนไร้บ้านนั้นก็บอกว่าจำคนผิดนะครับ คืนเดียวกันนั้นชายคนหนึ่งพาผู้หญิงมาที่บ้าน ผู้หญิงเป็นหมอนวดนะครับ เขาชวนผู้หญิงดื่มจนเมาและจากนั้นก็จะลงมือจัดการปิดชีพหมอนวดดังกล่าวครับ เช้าวันต่อมามีการพบศพหมอนวดดังกล่าว โดยสถานที่พบศพก็คือบ้านตัวอย่าง นั่นหมายความว่าบ้านตัวอย่างดังกล่าวเนี่ยคนร้ายได้หลอกล่อหมอนวดมาฆ่านั่นเองครับ ทีม ซี ไอ ได้รับทราบถึงคดีนี้แล้วล่ะ โดยคดีมีรูปแบบคล้ายกันกับอีกคดีก็คือ คดีก่อนหน้านี้นะครับ เป็นการพบศพที่บ้านตัวอย่าง แล้วก็อาวุธก่อเหตุเนี่ยก็เป็นชนิดเดียวกันอีกด้วยฮะ และนี่ก็คือคดีฆาตกรรมต่อเนื่องในบ้านตัวอย่างนั่นเองครับ มีการวิเคราะห์กันว่าฆาตกรหลอกล่อเหยื่อให้มาที่บ้านตัวอย่างด้วยตัวเองไม่มีร่องรอยการขัดขืน หรือว่าทำไม่ดีไม่ร้ายต่อเหยื่อนะฮะ ฆาตกรใช้อุปกรณ์ในห้องเนี่ยทำอาหารด้วยนะฮะ รวมถึงดื่มเหล้าด้วย ฆาตกรเนี่ยยังได้อาบน้ำในบ้านตัวอย่างแบบชิลจัดๆเลยนะครับ เหมือนกับว่าอยู่บ้านตัวเองเลยล่ะ อย่างไรก็ดีครับ คนร้ายเนี่ยอาจจะเป็นคนเพ้อฝันนะครับ แล้วก็หมกมุ่น รักการมีบ้าน เพ้อฝันคิดว่าที่นั่นนะคือบ้านของตัวเองจริงๆนะ ทีม ซี ไอ แยกย้ายกันไปสืบสวนแล้วล่ะ นางเอกและนานะมากันที่เกิดเหตุ นางเอกได้เล่าให้ทีมสืบสวนฟังว่า พบอาหารในกระเพาะของเหยื่อ เหยื่อจะต้องกินข้าวกับคนร้ายที่นี่แน่นอน ด้านพระเอกนี่ก็มองดูคราบเลือดของเหยื่ออย่างน่าสงสัยครับ และนี่ก็คือเรื่องราวภายใน part ถัดมาของซีรีส์ Criminal Minds เวอร์ชันเกาหลีครับ สำหรับใครที่ชื่นชอบการสรุปเนื้อหาซีรีส์เกาหลีที่ได้สาระและก็ความรู้เกี่ยวกับซีรีส์แล้วแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องไว้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณและลาไปก่อน สวัสดีครับ